จัดอันดับ 7 ซีรี่ย์เกาหลี พระเอกขี้หึง เก็บอาการไม่อยู่คลั่งรักหนักมาก และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 7 Noble My Love ซีรีส์เกาหลีแนวโรแมนติกที่สร้างมาจากนิยายชื่อดังของเกาหลี โดยซีรีส์เล่าถึงพระเอกทายาทตระกูลมหาเศรษฐีที่ถูกลอบทำร้ายจนอาการสาหัสแต่โชคดี เขาได้ไปเจอกับนางเอกคุณหมอสัตวแพทย์เข้ามารักษาชีวิตเขาไว้ได้ทันพอดี พระเอกเลยอยากตอบแทนนางเอกที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ แต่นางเอกกลับไม่หวังสิ่งตอบแทน เขาเลยต้องตามตื้อเธอทุกวัน จนเธอใจอ่อน ยอมขอให้พระเอกเปิดคลินิกรักษาสัตว์ให้ เพื่อที่จะได้จบจบกันไป แต่พระเอกของเราไม่ยอมจบแค่นี้ เขาดันหลงรักคุณหมอ จนโงหัวไม่ขึ้น ตามตื้อไม่ยอมเลิก และความรักของคนเอาแต่ใจ กับคุณหมอผู้ไร้เดียงสาจะลงเอยกันแบบไหน ไปติดตามได้ในซีรีส์เลยครับ ขอรับประกันความฟินจิ้นจิกหมอน และสำหรับใครที่ชอบพระเอกสายเปย์ขี้หึง Noble My Love จะเป็นซีรีส์ที่ตอบโจทย์คุณมาก แล้วเราไปต่อกันที่ Suspicious Partner ซีรีส์เกาหลีแนวโรแมนติกสืบสวนคอมเมดี้นางเอกตกเป็นผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมแฟนเก่า ซึ่งพระเอกเป็นอัยการในคดีนี้ จนนางเอกรอดคดี แล้วกลับมาเป็นทนายฝึกหัดซึ่งอยู่ในความดูแลของพระเอก โดยแรกๆทั้งคู่นั้นจะไม่ถูกกัน เรียกได้ว่าเกลียดกันด้วยซ้ำแต่ความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยจัดว่าเป็นซีรีส์ที่เคมีพระนางเข้ากันดีมาก ใครที่ชอบดูซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวน แต่ยังต้องการโมเมนต์โรแมนติกกุ๊กกิ๊กน่ารัก Suspicious Partner จะเป็นซีรีส์ที่ตอบโจทย์คุณมาก แล้วเราไปต่อกันที่ True Beauty ซีรีส์เกาหลีแนวโรแมนติก high school โดยซีรีส์บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่โดนแกล้งและบูลลี่เป็นประจำ เพราะตอนเด็กๆ เธอหน้าตาไม่ดี และหลังจากนั้นนางเอกได้ตัดสินใจแปลงโฉมตัวเองให้เป็นคนใหม่ แต่ทว่าถึงแม้เธอจะสวยมากแล้ว แต่เธอก็ยังไม่มีความสุขอยู่ดี เพราะทุกคนดูเหมือนจะชอบเธอที่ภายนอกอย่างเดียว จัดได้ว่าเป็นซีรีส์ที่อบอุ่นหัวใจมาก และสำหรับใครที่ชอบซีรีส์นางเอกโดนรุมจีบ True Beauty จะตอบโจทย์คุณมากครับ เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่รู้จักกันดีในเรื่องความรักสามเศร้า และเราไปต่อกันที่ Radio Romance ซีรีส์เกาหลีแนวโรแมนติกคอมเมดี้ โดยซีรีส์บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกผู้ช่วยนักเขียนสคริปต์รายการวิทยุที่แทบจะไม่เคยได้เขียนงาน เพราะหน้าที่หลักของเธอคือการตามหาแขกรับเชิญหรือตามหาตัวดีเจแต่มาวันหนึ่ง รายการที่เธอทำอยู่กำลังจะโดนปิดเพราะเรตติ้งไม่ดี และทางเดียวที่จะช่วยให้รายการของเธอดำเนินต่อไปได้ ก็คือเธอต้องไปนำตัวซุปเปอร์สตาร์พระเอกหนุ่มระดับแนวหน้าของวงการภาพยนตร์มาเป็นดีเจให้ได้ และด้วยลูกตื๊อที่อยากเป็นนักเขียนสคริปต์ตัวหลักของเธอก็ทำให้พระเอกยอมใจอ่อนมาเป็นดีเจให้ แต่ในเบื้องลึกจริง ๆ แล้ว มันมีเหตุผลบางอย่างที่พระเอกยอมมาทำงานกับเธอ ทั้งๆที่เขางานยุ่งมาก ไปหาคำตอบได้ในซีรีส์เลยครับ เป็นซีรีส์ที่พระนางเคมีเข้ากันมาก ขอรับประกันความฟินจิกหมอนขาด <laughs> แล้วเราไปต่อกันที่ Coffee Prince เรื่องนี้อาการหนักมากขนาดหมายังหึง เป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่สูญเสียพ่อไปตั้งแต่เด็ก เธอเลยต้องแบกรับภาระหน้าที่ดูแลครอบครัว ด้วยการทำงานรับจ้างสารพัดและด้วยบุคลิกทอมบอยกับการแต่งตัวทำให้คนรอบข้างเข้าใจผิดคิดว่าเธอเป็นผู้ชายรวมไปถึงพระเอกด้วย แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เธอได้พบกับพระเอกหนุ่มโสดตระกูลมหาเศรษฐีที่โดนครอบครัวกดดันว่าต้องมีแฟนสักที แต่เขายังอยากใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยและยังไม่อยากมีใคร พระเอกจึงตัดสินใจจ้างนางเอกให้มาเป็นแฟนหนุ่มเพราะเขาคิดว่านางเอกเป็นผู้ชาย เพื่อที่จะปล่อยข่าวว่าเขาเป็นเกย์ครอบครัวจะได้เลิกตามตื้อเขาสักที และเรื่องราวของเขาทั้งคู่จะเป็นยังไงต่อไป ไปติดตามได้ในซีรีส์เลยครับ อาจจะเป็นซีรีส์ที่เก่าไปสักหน่อย แต่ผมขอการันตีความสนุก และเราไปต่อกันที่ What's Wrong with Secretary Kim ซีรีส์เกาหลีแนวโรแมนติกคอมเมดี้อันดับหนึ่งในใจของผมเองครับ อันนี้ส่วนตัว <laughs> โดยซีรีส์เล่าถึงพระเอกประธานบริษัทที่ทั้งหล่อทั้งรวยทั้งเท่และ perfect มากทำให้ไม่มีผู้หญิงคนไหนเข้าถึงเขาได้เลยสักคน มีเพียงผู้หญิงคนเดียวที่สามารถเข้าถึงเขาได้ นั่นก็คือเลขาคิมที่เป็นเลขาของเขามาตลอด 9 ปีเต็ม ทุกอย่างดูเหมือนจะ perfect จนกระทั่งเลขาคิมได้มาขอลาออกจากการเป็นเลขา แล้วเรื่องราวความโรแมนติกฟินจิกหมอนก็ได้เริ่มต้นขึ้น เพราะพระเอกจะทำทุกวิธีเพื่อให้เลขาคิมอยู่กับเขาไม่ไปไหน จัดว่าเป็นซีรีส์ที่ฟินมากแนะนำเลยครับ และเราก็มาถึงอันดับที่ 1 นั่นก็คือ Sercret Garden ซีรีส์เกาหลีแนวโรแมนติกคอมเมดี้โดยซีรีส์เล่าถึงเรื่องราวของเศรษฐีหนุ่มที่มีนิสัยหยิ่งขี้อวดขี้โม้ขี้เอาแต่ใจกับนางเอกสาวมาดเท่นิสัยแมนๆที่มีฐานะยากจน และพระเอกได้ตกหลุมรักนางเอกตั้งแต่เจอกันครั้งแรกเขาเลยตามตื้อนางเอก และก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เธอและเขาสลับร่างกัน และเขาที่เป็นคนรวยต้องมาใช้ชีวิตของนางเอกที่เป็นคนจนต้องมารับรู้ถึงความยากลำบาก และพอรู้ตัวอีกที เขาก็ได้หลงรักนางเอกไปจนหมดหัวใจซะแล้ว จัดว่าฟินมากครับฉากตื้อแต่ละฉากฟินจิกหมอนขาดกันเลยทีเดียว และบทสรุปของความรักที่แตกต่างฐานะจะลงเอยกันแบบไหน ไปติดตามได้ในซีรีส์เลยครับ กดติดตามไว้ได้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม